สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำท่าดิบเพลง
ทนหนาวอีกปีค่ะ
เพลงนี้จะมีอยู่ 4 8 นะคะ เราจะเล่น4ทิศทางเหมือนเดิมค่ะ แต่เราจะสาธิตด้านหน้ากับด้านหลังเช่นเคยนะคะ ไปค่ะ เริ่ม 8 แรก เริ่มค่ะ 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 8ที่ 2 นะคะ เราจะใช้หมวกนะคะ หรือว่าถ้าไม่ใช้ก็เอาแต่มือก็ได้นะคะ นี่เราจะทำหมวกให้ดูค่ะ เริ่มค่ะไป 1 2 3 4 5 6 7 8 ค่ะ 8ที่ 3 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ค่ะ ใส่ไว้เลยนะคะทีนี้นะคะ 8ที่ 4 นะคะ พอเป็นที่ค่ะไป 1 และ 2 3 4 5 และ 6 7 และ 8 ค่ะ จบค่ะ แล้วเราก็เริ่ม 8 แรกด้านนี้เลยนะคะ ค่ะ นี่คือด้านหน้านะคะ เราจะไปสาธิตด้านหลังต่อเลยค่ะ เอาต่อเนื่องเลยนะคะ เริ่มค่ะ 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 ต่อเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อเลยค่ะ 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ 8 ค่ะ จบค่ะ แล้วเราก็เริ่ม 8 แรกด้านนี้เลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้เราก็มีกันอยู่แค่นี้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกลุ่มพวกเราด้วยนะคะ จากสมาชิก
มักม่วนชวนเต้นค่ะ ขอบคุณค่ะ